ปลาหลาดหรือปลากระทิงเนาะจ้ะ นี่จ้ะตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ตัดเคิง ตัดเคิงแล้วก็ย่างจ้ะพี่น้องจ้ะมันตัวใหญ่แห้ง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาโหลดจ้ะ นี่จ้ะ ปิ้งปลาโหลดมีสองปิ้งจ้ะ แล้วก็จะมีปลาหลาด ปลาหลาดหรือปลากระทิงเนาะจ้ะ นี่จ้ะตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ตัดเคิง ตัดเคิงแล้วก็ย่างจ้ะพี่น้องจ้ะมันตัวใหญ่แห้ง ลงมือกันเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวข้าวเหนียวกันจ้ะ ข้าวเหนียว ผักของเฮาก็สิมี ผักสะไลเนาะจ้ะ ใบมะระขี้นกเนาะจ้ะ ยอดมะระขี้นก ตัวนี้ก็สิเป็นมะระ บ่แม่นยอดของตัวนี้เด้อจ้ะ ลูกมัน ลูกของยอดตัวนี้จะลูกน้อยๆจ้ะ แล้วก็มี ผักเกษตรน้ำจ้ะ ดอกแคลวก ก็มีบักเขือม่วงมา3หน่วยจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ลงมือเลยจ้า คำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โตบ่ใหญ่จ้ะปลาโหลดมีแต่โตซ้ำเนี่ย ตัวน้อยๆ ปลาหลาตัวใหญ่อยู่จ้ะ เนื้อหลายหลาย เพิ่งเคยกินเทื่อแรกเลยจ้ะปลาหลาดนี่ บ่เคยกินจักเทื่อจ้ะ แซ่บคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มะเขืออ่อนๆเลยจ้ะ ได้ผักพายมายอดหนึ่ง ลมหนาวมาแล้วเนาะจ้ะเย็นวีวีเลย ลมพัดเย็นวีวีลมหนาว ยอดบ่ขมปานใดจ้ะ ก็ส่ำกันน่ะกับหน่วยมัน สำหรับผู้บ่มักขมก็สิว่าขมอยู่เนาะจ้ะยอดมันอะ เนื้อเพิ่นขาวแรงจ้ะเนื้อหลายนำ ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้น ก้างทั้งข้างเพิ่นใหญ่ๆจ้ะ แซ่บ เนื้อแซ่บดี บ่เคยกินจักเทื่อ ไก่มาวนอีกแล้วจ้ะ กินบัดใดไก่ก็มาบัดนั้น มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว แซ่บ ปะทะลมหนาว ลืมอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เม็ดกระถินจ้ะ ลืมเม็ดกระถิน สดเม็ดกระถิน มาเห็นเม็ดกระถินครับ สดเม็ดกระถินจ้ะพี่น้อง ดอกแค มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มากินนำกันจ้ะ เนื้อมะระแซ่บจ้ะ ปลารสหน่อยจ้ะ เสียงไก่ เนื้อเพิ่นหลายแฮงจ้ะ ก้อนบักใหญ่เลย เนื้องาม เนื้อหลายจ้ะ ปลาหลาด ส้มๆ เนาะจ้ะ ส้มๆ ปลาหลาด บ่เห็นแดดคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ มืดครึ้ม เมื่อคืนฝนตกจ้ะพี่น้อง พายุเข้าอีกแล้ว ทั้งฝนทั้งหนาวจ้ะ มื้อนี้บ่ตกแต่ว่ามืดครึ้ม บ่มีแดด เนื้อ มีแต่เนื้อเลยจ้ะ เนื้อเพิ่นหลายแฮง ขาว เนื้อสีขาวงาม ตำบักหุ่งหมดอะจ้ะ ตำเผ็ดๆ คือเก่าล่ะจ้ะ บ่เผ็ดก็บ่ส่วงจ้ะ พี่น้องจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาหลาดแซ่บ ปลาหลาดจะหมดแล้วจ้ะ เอาว่าปลาโลดยังบักหลาย ปลาหลาดแซ่บกว่าจ้ะ เนื้อเพิ่นหลายจ้ะ ปลาหลาด มื้อนี้ก็ได้พามากินอาหารบ้านๆ อีกแล้วเนาะจ้ะ ปิ้งปลาโลดกับปิ้งปลาหลาด ปลาหลาดหรือปลากระทิงเนาะจ้ะ กินกับส้มตำเนาะจ้ะ ส้มตำก็ได้หมดแล้วจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานแฟมิลี่กินแบบบ้านๆ นำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า